เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กำลังกระทบรับรู้ถึงความสูญเสียและตระหนักถึงสิ่งที่ต้องที่มีอันตรายสูงที่สุด เราในพื้นที่ตื่นรู้ของพี่น้องประชาชนได้มีความระมัดระวังที่ความสำคัญกับการสร้างความปลอดภัยทางถนนเหตุโดยมีกรอบและแนวทางดำเนินการที่สอดรับกับ
ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเป็นไปตามกำหนดการนะครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ ทางด้านของท่านประธานในพิธีตัวแทนของพวกเราชาวสุพรรณบุรีนะคะแล้วก็นะคะท่านที่ได้รับช่อดอกไม้สีขาวทุกๆท่านเลยนะคะในบริเวณไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสโมสรโรตารี่แล้วก็ในส่วนของอ่า
เป็นนายกสโมสรนะคะ
แล้วก็
อู่ทองค่ะอันนี้อู่ทองค่ะ ค่ะท่านวรัญญา
ขึ้นสูงเนี่ยครับนะครับ
ค่ะหลังจากที่เดินตามเส้นทางนะคะเราจะกลับมาเจอเจอกันที่นี่เช่นเคยนะคะส่วนป้ายประชาสัมพันธ์ป้ายรณรงค์นะคะฝากประชาสัมพันธ์น้องๆด้วยนะคะมาถึงแล้วนะคะก็จะนิ่งรอ รอรับ
ด้านหลังของท่านเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตใช้เสียงนี้นะครับนะครับการเมาแล้วขับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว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 ไปมหาลัยพี่ไปเลยไปไปเหอะไว้สองร้อยเลยพี่ไม่ทันแล้วเนี่ย ไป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 นี่เจ๊
สวมหมวกกันน็อกในองค์กร สนใจรับแผนงานที่สอจรสนับสนุนโดยสสส
ถูกชัวร์วันนี้ซ้อนมอเตอร์ไซค์
นะครับ ทั้งเรื่องการใช้ความเร็ว การเปลี่ยนช่องทางเดินรถอย่างนะครับ ซึ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของวินัยของผู้ขับขี่ทั้งสิ้นนะครับ
มาสคอตพระเอกของเรา
มีลูกด้วยแล้วก็ ลำบากหลายอย่างค่ะเพราะว่าเราเลยแบบต้องฮึดสู้ให้ได้ค่ะว่าทำไงก็ได้ให้เรามีรายได้ต้องช่วยเหลือตัวเองมากๆอะค่ะแล้วคนที่ขับมาเขา
สักนิดละกันค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากคนที่ดื่มนะคะแบบดื่มมากๆก็อยากให้อยู่บ้านไม่อยากจะให้ขับรถออกไปไหนเพราะว่าเราก็